สุดยิ่งใหญ่ Asia Top Award สองพันยี่สิบสี่ อูโดฮวาน ไมค์พิรัชต์นำทีมศิลปินดาราเดินพรมเข้ารับรางวัล วันนี้รายการคุยข่าวบันเทิงจะพาคุณผู้ชมมากันที่งานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปีกันค่ะ งาน Asia Top Award สองพันยี่สิบสี่ นำโดยคุณทรงธรรมพลอยกาบทอง ประธานชมรมพัฒนาธุรกิจและทรัพยากรมนุษย์เป็นประธานในการจัดงานครั้งนี้ค่ะ ภายในงานยังได้รับเกียรติจากนายธนรัตน์จงสุทธานามณีเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเป็นประธานในการเปิดงานค่ะ ภายในงานมีเหล่าบรรดาศิลปินดารานักแสดงทั้งไทยและต่างประเทศร่วมเดินพรมแดงกันอย่างคับคั่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอูโดฮวานนักแสดงจากเกาหลี ควางฮุงศิลปินเวียดนามค่ะ เดอะไซศิลปินเมียนมาและอีกมากมาย รวมถึงศิลปินดาราไทยค่ะ ที่มาร่วมเดินพรมแดงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไมค์พิรัชต์หลงซื่อลี ออมสุชา หน่องอรุโนชาที่เข้าร่วมรับรางวัลค่ะ เราไปฟังคุณชัดทรงธรรมพูดถึงการจัดงาน Asia Top Award สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้กันเลยค่ะ
ทางชมรมพัฒนาธุรกิจและทรัพยากรมนุษย์ของเรานะครับ ยินดีมากครับสำหรับงาน Asia Top Award ครั้งที่ สาม ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ
เอ่อ เป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนงานนี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็มารับรางวัลนะคะ Asia Top Award ค่ะ
ครับ
สองพันยี่สิบสี่ ก็ดีใจนะคะ ที่มีโอกาสได้รับรางวัลนี้ค่ะ โรงพยาบาลเลอลักษณ์ก็ ยี่สิบสี่ ปีแล้วค่ะ ก็ทำมาด้วยความพัฒนาความสวย แล้วก็ความปลอดภัยนะคะ ในโรงพยาบาลมาตลอดค่ะ
วันนี้ก็ดีใจมากนะคะที่ได้รับรางวัลนะคะ The Best Destination of Anti-Aging and Medicine Center นะคะ ก็เป็นเวชศาสตร์ชะลอวัยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือในประเทศไทยนะคะ ก็คือก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มตัวนะคะ
ครับ
ก็คือในเรื่องของศาสตร์ชะลอวัยก็คือมีบทบาทเพิ่มเข้ามานะคะ ในเรื่องของการที่จะทำให้อ่าเซลล์อ่อนเยาว์นะคะ reverse age ให้เซลล์กลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาว เราสามารถที่จะดูแลนะคะ คนทั่วเอเชียแล้วก็ทั่วโลกที่จะให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางของการดูแลสุขภาพให้อ่อนเยาว์แล้วก็อายุยืนแบบสุขภาพดีค่ะ
เป็นเกียรติมากนะครับที่ได้มีโอกาสมารับรางวัลเห็นด้วยครับว่าว่าคือตอนนี้เราเราจริงๆเราเป็นผู้นำนะด้านการแพทย์ในเอเชียนะครับคือในด้าน เอส อี เอ เนี่ยคือเราเนี่ยเป็นผู้นำเลยใน เอ อี ซี นี่เราพูดได้เลยว่าเราเป็นเบอร์หนึ่งนะครับก็เลยอยากใช้โอกาสเนี้ยในการที่ว่าแบบอ่ะแค่กระตุ้นให้ทุกคนรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ได้มองแค่ประเทศไทยนะครับคือเราต้องเป็นศูนย์กลางของทุกที่นะครับก็เรามั่นใจว่าเรามีมาตรฐานความปลอดภัยนะครับแล้วก็มีความสามารถพอนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านแพทย์หรือบุคลากรเนาะนะครับก็ขออนุญาตฝากไว้
ใช่ครับ รู้สึกภูมิใจมากเลยครับ ที่นักแสดงต่างชาติจากครั้งก่อนๆมาอาจจะฝากวิดีโอหรืออะไรพอ เราสร้างความเชื่อมั่นในในการเติบโตของงาน เราจะวิเคราะห์ว่าท่านใดบุคลากรใดบริษัทใดองค์กรใดที่พร้อมจะก้าวไปเอเชียได้ด้วยกันอะไรเงี้ยครับภาคภูมิใจมากครับที่มีพันธมิตรบริษัทต่างๆนะครับ มาร่วมเป็นกรรมการจัดงานนะครับครับ
ปัจจุบันก็ทำคลินิกเสริมความงามครับที่อีเดนอยู่สี่สาขาครับแล้วก็
ครับ
ทำอีกหลายธุรกิจเช่นธุรกิจน้ำดื่มแล้วก็ธุรกิจเหมืองแร่ครับก็เราจะมีโปรเจกต์ร่วมกันดีๆกับทางแทนกายแมเนจเมนต์ด้วยนะครับ
แสดงนะครับแล้วก็โปรดิวเซอร์ซีรีส์นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทแทนกายแมเนจเมนต์นะครับผมก็ครอบคลุมทั้งงานทางด้านบันเทิงแล้วก็ต่างประเทศครับผม
เป็นนักธุรกิจ แล้วก็เอ่อมีบริษัทก็คือเกี่ยวกับเรื่อง one stop service นะครับเราดูแลหลายๆธุรกิจต่างประเทศนักลงทุน แล้วก็พวก entrepreneur เอ่อแล้วก็สำหรับผมกับ partner ของผมนะครับ
Uh, yeah, we are a diversified uh, company with multiple business units, but also active in the media and uh, P R uh, industries. Yeah.
ก็คือเป็นรองประธานของบริษัทผมนะครับ แล้วก็เขาก็ดีใจด้วยที่มาในงานวันนี้
จะมีไฮไลท์เด็ดๆหลายอย่างเลยนะครับ จะมีศิลปินนะครับเดินทางมาจากอเมริกา แล้วก็ซื้อลิขสิทธิ์เพลงโลรี่มาโชว์เป็นสี่ภาษานะครับ แล้วก็จะมีโชว์จากศิลปินไทยเราด้วย วง Exile ก็มันมีไคลแม็กซ์หลายอย่างทุกรางวัลนะครับสำคัญหมดเลยฮะมันก็ต่อยอดในแต่ละสาขา ซึ่งชมรมเราเนี่ยใช้เวลาคัดเลือกนานมาก ด้านวงการบันเทิงหรือนักแสดงที่สู่เอเชียเนี่ยเราก็จะมีให้ ยี่สิบห้า รางวัล ส่วนทางด้านนักธุรกิจหรือว่าองค์กรต่างๆ รวมไปถึงภาครัฐเนี่ยก็อีก ยี่สิบห้ารางวัล
Die Frage,
ที่ทางชมรมนะครับได้มาชักชวนตอน
wieso die hier sind und was sie machen hier
แรกก็ดูวัตถุประสงค์ในการจัดงาน
Yeah, yeah, yeah.
und was,
ก่อนครับว่า
ครับ
จัดไปเพื่ออะไรอะไรเงี้ยครับเห็นว่า
äh, was, was, was wir supporten in Städten.
ตอนนี้รัฐบาลกำลัง ส่งเสริมเรื่องของการซอฟต์พาวเวอร์ครับก็
Yeah, yeah.
ครับ
การใช้วัฒนธรรมทางด้านสื่อศิลปินแล้วเราคิดว่าของของประเทศไทยของเรามีดีอย่างเงี้ยครับเราสู่เอเชียได้เราก็เลยสามารถแบบเชิญศิลปินจากเอ่อทั่วเอเชียไงครับมารับรางวัลแล้วก็ผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของไทยก็เลยแบบว่าอยากสนับสนุนในงานนี้ครับ
ก็ฝั่งบริษัทเราก็ดูแลหลายๆธุรกิจต่างประเทศ แล้วก็พวกนักลงทุน แล้วก็เอ่อติดต่อมาเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง entertainment อยู่แล้วนะครับ ที่เราอยากสนับสนุนประเทศไทยให้มันพัฒนาไปถึงต่างประเทศได้นะครับ แล้วก็ก็วันนี้ก็ดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นด้วยแหละครับ
Oh yeah. Um, so yeah, we are happy to uh, partner with Asia Top Awards this year. And uh, I think it's a great event uh, with great actors, which are really uh, worthy of support. Yeah, mm. Rising stars here.
อืม
And uh, also, um, yeah, with our uh, own um, activities in the media industry. So that's a really good uh, synergy. Yeah, and we're also happy to uh, provide the security services uh, tonight. Yeah.
แล้วก็ก็จะพยายามแบบทำดีที่สุด แล้วก็สนับสนุนเอ่อเกี่ยวกับเรื่องวงการนี้ให้มันไปไกลได้ถึง ประเทศนะครับ
ภูมิใจฮะที่ว่าพันธมิตรแต่ละท่านหรือสื่อมวลชนหรือเหมือนที่บอกฮะว่ากระทั่งผู้เข้ามาร่วมรับรางวัลหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะมันมันทำให้เรารู้สึกไม่กดดันแล้วก็อยากที่จะพัฒนาแล้วก็ active ในปีหน้าให้มันยิ่งใหญ่แล้วก็ดีมากขึ้นกว่าเดิมครับ